ค่ะ วันนี้ รักสุขภาพ ไข่เจียวกระเจี๊ยบเขียวนะคะ กระเจี๊ยบเขียวหนึ่งถ้วยนะคะ ไม่เต็มถ้วยนะคะ แล้วก็ไข่ ไข่กี่ใบ อ่า ไข่ห้าใบเลยนะคะ เราปรุงรสก่อนนะคะ ไข่ ห้าใบ ใส่น้ำปลา ใส่ผงปรุงรส แล้วเรา แล้วเราค่อยใส่ลงไปในกระเจี๊ยบนะคะ นะคะ ปรุงก่อน ปรุงข้างนอกก่อน แล้วก็ค่อยใส่ลงไปในกระเจี๊ยบ ใส่ไข่ลงไปนะคะ น้ำมันร้อนใส่ ใส่นะคะ น่าทานไหมคะ แล้วไข่เจียวกระเจี๊ยบหอมๆค่ะ เอาขึ้นเลยค่ะ ปิดไฟ นี่ ลองทำดูค่ะ เมนูไข่เจียวกระเจี๊ยบเขียว พรุ่งนี้อย่าลืมนะคะ ไปตลาดซื้อกระเจี๊ยบเขียวมา แล้วลองทำตามดูนะคะ